8เลขกำลังวันนะฟังนะครับเลขกำลังวันของวันเสาร์ กำลังวันเสาร์นะกำลังวันเสาร์ ซิมี1 5แล้วก็8ซึ่งรอบนี้นะผมฟอนไปที่8เอาอีหยังนะตัวอีหยังมันขึ้นมาตะกี้นะ เอาแค่บทัน <laughs> เห็นหูการ์ตูนไหมขอบคุณอันดวงดาว50ดวงด้วยนะครับสำหรับ พี่น้ำเพชร ทารอน <laughs> กินแล้วครับผมกินแล้ว อ่ะกำลังวันเสาร์ส่วนเลขประจำวันส่วนเลขประจำวันนะ ประจำวันเสาร์ ประจำวันเสาร์ซีมี ประจำวันเสาร์ซีมี2ครับ สีมงคลรอบนี้สิเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเด้อ ประจำวันซีมี7 4 2แล้วก็8รอบนี้นะมันชนกันครับเลขมันชนกัน เลขมันชนกันที่ <coughs> 8กับ7มันชนกันที่8กับ7ครับรอบนี้แต่ว่าผมฟันไปที่8เพราะว่า ดูจากสถิติแล้วครับ น่าจะมี8รอบเนี้ย เพราะว่า8ออกดีนี่ให้ดูนะ อันนี้คือสถิติวันเสาร์ซึ่งวันก็คือ8ล่าสุดก็ออก38ซึ่งมันก็เป็นเลขที่ นี่เห็นไหมมันเป็นเลขตัวที่เราสั่งอัดมากแหงก็คือของวันที่16พฤศจิกาเลขจอกวันเสาร์ล่าสุดซึ่งออก22138เห็นไหมว่า8มาดี8ที่มาก็จะมี38 78 89 85 58ครับ38มาดีมากแล้วก็28เอ้ยไม่ใช่28 98 89เห็นไหมครับจะเห็นว่าเลข8มาดี นี่เห็นไหมครับว่าเลข8มาดีมากนะครับซึ่งวิเคราะห์แม่นที่สุด ให้ก่อนใครเลยให้ก่อนครับสไตล์ผมให้แบบนี้ ไม่ต้องมานั่งลีลาไม่ต้องมานั่งรอเลขชาวบ้าน ไม่ต้องมาอะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นเพราะเราปล่อยก่อน เราก็ได้เปรียบครับบางคนบอกว่า ปล่อยให้เลยนะไม่ต้องลีลาไม่เคยลีลาผมให้ไปผมก็ให้ไปตั้งแต่วันที่ คืนของวันที่เท่าไหร่นะคืนของวันที่ แดกมาแล้วนะคืนของวันที่17ใช่ไหมคืนของวันที่17ให้ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็คือตอนเที่ยงคืนเลยน่าจะ เที่ยงคืนเกือบน่าจะเที่ยงคืนแหละไม่คืนของวันที่18ตอนประมาณเที่ยงคืนเพราะว่าทำเสร็จ ก็คือทำเสร็จตอนเที่ยงคืนครับ แล้วรอบนี้มันเด่นนะก็อย่างที่ผมบอกเด่น8แล้วก็เด่น7แต่ผมฟันไปที่8แล้วเด่นก็จะมี8 8กับ7ที่ผมเจาะไว้ให้นะ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้แล้วนะ ก็จะมี83 89 27แล้วก็70ซึ่งมีแค่4ตัวเนี่ยมีแค่4ตัวตอนเนี้ยแล้วก็มี3ตัวก็จะมี783อันเนี้ย ส่วนถ้าชุดเต็มใบนะก็ มันก็จะเพิ่มมาแค่2ตัวครับมันจะเพิ่มมาแค่2ตัว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนี่แล้วก็จะเพิ่มเลข3ตัวมาแค่2หาง อันนี้จะเป็นชุดเต็มแต่ว่าที่ผมให้ไปก็คืออันเนี้ยอยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน อยากให้ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าจะจิ้มไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า มันมา2รอบแล้วสำหรับแบบเนี้ย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มันมา2รอบแล้วเห็นไหมมันมา2รอบแล้วนะครับแล้วรอบเนี้ยก็คือผมให้783แล้วคืนนั้นโอ้โหคิดไว้นะดาวโจรมาเลยครับ3ตัวตรงแล้วมีคนถูกด้วยเอาไปซื้อดาวโจร คืนนั้นดาวโจรออก78370นี่ดันมาออกบนล่างเลย ก็ดูอะดวงปังไม่ปังอะ คิดรัฐบาลไปออกดาวโจรนะคืนนั้นนะ <laughs> ปังไม่ไหว แล้วก็เสร็จแล้ว ให้แคปชุดนี้ไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูชุดทีละชุดที่ผมวิเคราะห์มา อันนี้คืออันนี้ขนมไทยวันที่1นะจะออกกำลังวันเสาร์จะมี158เลขประจำวัน7428ชนกันที่8แล้วก็ชนกันที่7นะครับแล้วก็83 89 27 70นะครับแล้วก็783อันนี้คือให้ไปแล้ววิเคราะห์ไปให้แล้วแต่วันนี้คือ แค่ว่างนะครับก็คือมานั่งวิเคราะห์ให้ว่าสูตรนะที่มันชนกันก็คือรอบนี้สูตรมันชนกันนะก็คือเลข7นะครับ กับเลข8ซึ่งวันเสาร์ที่แล้วเลขมันจอก221กับ38รอบเนี้ยเลขประจำวันมาแน่1ตัวแล้วก็เลข ประจำวันก็จะมา1ตัวแน่นอนครับแล้วก็เลขกำลังจะมา1ตัวแน่นอน ขอบคุณดาวด้วยนะครับ <coughs> ส่วนรอบที่แล้วนะเข้าไหม รอบที่แล้วเข้าแบบนี้ครับ ก็วิเคราะห์ให้กันตั้งแต่กลางคืนเหมือนกัน รอบที่แล้วนะเลขประจำวันเข้าเลข3ออก2 3เลขประจำเลขกำลังวันเข้า2 3นะเลขประจำวันศุกร์ ก็เข้า3กับ7นะ7ออก79 3ก็ออก29ชุดนี้ก็วิเคราะห์ให้ก็เข้า79อยู่ตรงนี้ ให้ไปตั้งแต่กลางคืนแล้วนะครับชนกันที่7แล้วก็ชนกันที่0รอบนี้ก็ไปชนกันที่8กับ7ซึ่งสูตรทำมาได้นี่เดี๋ยวให้ดูสูตร ขนมไทยนี่ทำมาหลายสูตรมาก แล้วก็เดี๋ยวให้ดูสูตรน้องลาว <coughs> อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ อันนี้จะเป็นขนมไทย2สูตรที่ทำขึ้นมานะครับที่ทำขึ้นมาสูตรแรกนะถ้าสังเกตดูนะสูตรจะเดินดีทั้ง2สูตรแต่สูตรที่เดินดีที่สุดคือสูตรที่1สูตรที่1นะสูตรที่1นะ สูตรที่เดินดีที่สุดคือสูตรที่1นะครับ สูตรที่เดินดีที่สุดคือสูตรที่1เห็นไหมว่าจะเข้าทุกรอบรอบนี้สูตรได้3 2 5รอบนี้ก็มี3รอบนี้ สูตรได้สูตร ออก8 6 3นะครับก็ออก2 1ก็มี3รอบนี้2 0 9ก็มี9รอบล่าสุดเห็นไหมเข้าทั้ง7ทั้ง9อันนี้เป็นสูตรที่ว่า ผมทำแต่ว่าผมไม่ได้แบ่งปันผมไม่ได้เอามานำเสนอให้รอบที่แล้วก็เข้าจริงเดินดีจริงสำหรับ279แต่ว่าสูตรนี้ไม่เข้าลองมาพิจารณาดูสูตรแรกรอบนี้ได้4 3 7สูตร2จะได้7 5 6ซึ่งมันชนกันที่7ครับ สูตรนี้มันจะชนกันที่7เห็นไหม7แล้วก็7ชนกันอันนี้จะเป็นสูตรที่1กับสูตรที่2ไม่มีใครมานั่งทำนี้หรอกมันเหนื่อยครับแต่ว่ามันสไตล์ใครสไตล์มันเราสไตล์แบบนี้ แล้วก็มีอีก <coughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นสูตร อันนี้จะเป็นเลขเด่น ก็เทียบมาให้ดูนะครับ ก็คือรอบนี้นะเลขเด่นนะเลขงวดนี้เลขออก29051รอบนี้เห็นไหมมาเลขรอบนี้มาเลขอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนเพื่อความแน่ใจ ถูกแล้วครับ ยังไม่ได้วง โอ้ยน่าเริ่มชินกับเอฟเฟกต์แล้ว <laughs> อันนี้ผลออก62321เอาตั้งไว้นะ62321เอาตั้งไว้แล้วมาดูรอบนี้นะขนมไทยออก2209เห็นไหมขนมไทยออก209กับ51รอบนี้เลขมีเลขอะไรบ้างรอบนี้มีทั้ง9รอบนี้มีทั้ง9นะแล้วก็รอบนี้ก็ ออก2ออกหลักร้อยครับเห็นไหมออก2ตัวรอบนี้ผลล่าสุดก็คือออก779กับ23เห็นไหมครับว่า779กับ23รอบนี้เข้าทั้ง3แล้วก็เข้าทั้ง2เห็นไหมว่าสูตรเนี้ยชนกันที่8อีกสูตรหนึ่งชนกันที่7เห็นไหมครับทำไม มันถึงได้ออกมาแบบนี้เพราะสูตรเนี้ย ชน8เห็นไหมนี่8 2ตัวเนี่ยครับ มี8 2ตัวเห็นไหม ลองแคปไว้นะ แล้วพอมาดูเหนื่อยครับเหนื่อย อยากนอนแล้วตอนนี้เพราะตื่นเช้า แล้วสูตรเนี้ยเห็นไหมครับว่า เนี่ย ดึงออกมาเนี่ย7เนี่ย สูตรนี้ชนกันที่7มันก็เลยกลายเป็นว่าสูตรมันชนที่8กับ7มันก็เลยมาตรงนี้แล้ว <coughs> ผมก็เลยเอามาจับกับในสูตร มันก็เลยได้เลขตรงนี้ออกมาเป็น7 8 3 8 3 8 9 2 7แล้วก็70ครับเพราะว่า70เนี่ยมันมา70เนี่ยคือมันเป็นเลขที่ มันเดินดีสำหรับ วันเสาร์ครับ มันเดินดีสำหรับวันเสาร์สำหรับเลข70แล้วก็72ขาดไม่ได้แต่ไม่มาสักที อยากให้ออกเหมือนกันเรามาดูสถิติหลัก7หลัก7ก็มาดีนะครับ ถ้า7มาเห็นไหมก็จะมี7 7 8 7 5 7 0 7 2 7 6ครับ71แล้วก็ที่สำคัญนะ มันมีเบิ้ลด้วยนะครับรอบเนี้ย มันออกเยอะมากสำหรับเบิ้ล77ออกเยอะมากรอบนี้เลขจะเบิ้ลไหมนี่77 77 77ครับแล้วก็มา77 77ออกเยอะมาก77มาเยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะเผื่อใครคาดการณ์ว่า เลขอะไรจะ แล้วรอบที่แล้วผมบอกว่าเลขดับล่างเป็นแค่เลขต้นทุนกองสลากไม่มีเลขดับเลขดับล่างรอบที่แล้วผมให้ดับอะไรไปดับ8ผ่านเห็นไหมผมให้ดับ8ผ่านดับบนผมให้ดับ1ก็ไม่มี1รอบนี้ รอบ มันออกอะไรมันออก23ใช่ไหม รอบนี้ล่างออกเลขสูงแน่นอนเพราะว่ามันออก23หลักสูงแน่นอนรอบนี้เลขล่างนี่น่าจะมา7 8 9ถ้าใครซื้ออยากซื้อลอตเตอรี่นะซื้อหลักสิบที่7 8 9นี่เป็นแค่การคำนวณนะเพราะว่ามันออกมา23ครับ มันออกมา23มันน่าจะมาสูงมันจะค่อนข้างที่จะมาเลขสูง นี่ <coughs> ให้ดูนี่เลข0นี่ อันนี้คือเลข0อันนี้คือเลข1เลข1ออกน้อยมากเลยเลข1จะมาไหมสำหรับวันเสาร์ แล้วก็อันนี้เลข2เลข2เดินดีนะเลข2มาดี เลข3ครับ เลข3ก็กระหล่อมกระแหลม เลข4ก็ออกน้อยๆนะครับเลข5ออกเยอะมาก อันนี้คือเลข5นะเลข5ก็ออกเยอะ เลข6ก็อุ้ยเลข6เพียบเลย เลข6เยอะมากเลยครับ เลข6แล้วก็เลข7เลข8เห็นไหมเลข8เยอะมาก เลข7นี่ก็พอได้ แล้วก็มาดูเลขสุดท้ายที่เดินดีตอนนี้2รอบก็คือ เลข9ก็ออกปลายแต่ว่าเลข8นี่มาดีมาก มาดีมากครับสำหรับเลข8แล้วถ้าดูล่างนะรอบนี้น่าจะสูงครับ เพราะว่าวันเสาร์ที่ก่อนหน้าก็ออกต่ำ เขาจะออกเลขต่ำมา นี่สังเกตดูเลยผมว่ารอบนี้ หลัก10นะ7 8 9แน่นอนแต่ว่าเพราะว่ารอบนี้ น่าจะมาเลขสูงครับถ้าไม่สูงก็ต่ำลิ่วเลยก็คือมาได้แค่0กับ1หรือว่า2แค่นั้นเนี่ยดูนะเห็นไหมเนี่ยวันเสาร์221กับ38เนี่ยเลขต่ำมากแล้วก็มา42เห็นไหมพอมาสูงเลยเนี่ยเห็นไหมมาหลัก7มาหลัก8มาหลัก8เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าต่ำต่ำเลยแต่ถ้าสูงนะก็คือมา7 8 9เลย พี่ชอบ70ผมก็ชอบครับรอบนี้70เพราะว่ารอบที่แล้วนะ นำไปหลายแห่งสำหรับ70 70นี่นำไปหลายแห่งครับคือมัน ก็ยังชอบอยู่ครับ70ไม่รู้ว่าไปตรงกับใครหรือเปล่า ส่วนน้องลาวนะ ก็คือ8ครับรอบนี้ไป8แต่หลายคนให้7หลายคนฟันไปที่7ครับ หรือแต่ว่าถ้าสังเกตเลยนะมันไหลพี่น้องนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เลขมันค่อนข้างที่จะไหลพี่น้องมันไหลพี่น้องอยู่ครับแล้วมันน่าจะไหลยาวด้วย มันน่าจะไหลจนมันไหลไปจนกว่ามันจะเบิ้ลผมว่านะอันนี้ผมแค่เดา